สวัสดีค่ะ อยู่บ้านยังมีนกกระแตแต้แวดเลยนะคะ เสียงค่ะปุ๊กก็จะมาเก็บมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห แต่เก็บลูกดำๆนี่นะคะ ลูกดำๆลูกแบบนี้เอาไว้ก่อนมันยังเล็กอยู่ มันยังไม่แก่จัดนะคะ ไม่ได้ไม่มีถุงมืออะหนามทิ่มแน่เลย อืม อร่อย อร่อยมาก อร่อยมากมาย เปรี้ยวสะใจมาก เราก็ลอดอุโมงค์มา นี่มารุนมาดูลูกดำๆ อืม เห็นไหมคะ ลูกดำๆ ลูกดำๆนี่ก็เปรี้ยวมากเลยนะเนี่ย เปรี้ยว มีน้องหมาเห่าอีก จะเห่าหาสวยไหมเอ่ย ถ้ำอุโมงค์ถ้ำอุโมงค์ไม่รู้ตรงไหน ตรงนี้ตัดไปแล้ว ตรงนี้ตัดไปแล้วก็เลยโล่งเปรี้ยวมาก นี่นะคะ ปวดแขนแล้ว เพิ่งหนึ่งนาทีเอง เดี๋ยวเก็บก่อน ก็ดูต้นไม้ไปนะคะ โอ้ไม่ได้เอาไอ้นี่มา ไม่ได้เอากรรไกรมา นี่นะคะปุ๊กจะเก็บแล้ว ไม่ไม่ให้เห็นมือมือดำ มือไม่ฉวย เกรงใจ นี่ยางเต็มเลยนะคะ ยาง เก็บไปแล้ว ไม่อยากเก็บตรงนี้เลยมันสวยดี ตรงไหนอีก ตรงนี้ก็สวย อยากไปสวนองุ่นบ้านแพ้วจังเลย ไม่เคยได้ไปสักทีหนึ่งอยู่แค่นี้เองหืมเยอะเหมือนกันนะเนี่ยอุ๊ยตายแล้ว กล้องเปิดยางอะเปิดยาง เอาออกยากด้วย กินอีกสักเม็ดสิ อือหือ เปรี้ยวได้ใจ แต่ส่ง แต่ส่งฟ้าเป็นสัญญาวันใหม่ อือหือ เปรี้ยว หล่นเต็มเลย หล่นเต็มพื้นเลย เสียดายอะ ถ้าเราเก็บเราต้องใช้บันไดปีนอะ หืม ปีนไม่ถึงอะ ทำไงดีอะ บันไดก็ไม่มี มีแต่บันไดไม้ บันไดไม้ อุ๊ย ยาง นั่งตรงนี้ก่อน โหดูแดด แดดข้างนอก แดดร้อนมาก เราก็แหงน แหงนใต้ต้นนี่นี่ เห็นไหมคะ แหงน โอ้ไอ้นี่แวบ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  แสงแดดแวบแวบ อืม อุ้ย แสงแดดเข้าตา วอบแวบวอบแวบ นั่งเล่นใต้ต้นนี่ ไอ้นี่เลย ลมเย็นด้วย เนี่ยหล่นเสียดาย หล่นเต็มเลย ไม่ได้เอาไปทำ จะมา โอ้ย โอ้ย ยางติดโทรศัพท์อะ นั่งอยู่ใต้ต้นไม้บรรยากาศดีมาก ดูนกกระแตแต้แวด สงสัย นาลุงเชื้อจะเยอะแฮะ อยากไปเที่ยวสวนองุ่น อยู่กับธรรมชาติ ต้นไม้สวยๆ ต้นมะลิ ลมพัดเย็นๆ สบายใจ นั่ง แสงแดด แสงแดดออก ทั้งออกทั้งหุบ ทั้งหุบทั้งออก ขี้เมฆเยอะ วันนี้ลูกน้องไม่ตาม ลูกน้องไปไหนหมด ดอกกุหลาบออกไม่สวยเลย ทำไมดอกกุหลาบออกไม่สวย ปึ๊บ นี่รังอะไร สงสัยไปหมดแล้วมั้ง รังนก รังนก โหยางเยอะมากเลย หนามก็เยอะ หนามก็เยอะ ยางก็เยอะ นู่น กิ่งดอกไม้ กิ่ง กิ่งไม้มี มีรังนกด้วย อันนี้ก็ยังออกอยู่ ยังอ่อน ลูกยังเล็กอยู่ อันนี้ลูกดำๆ อันนี้ก็สวยดี อืม ไปใกล้ไป ใกล้ไป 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 อันนี้ก็ใกล้ไป กูเก็บได้เท่านี้ เดี๋ยวค่อยเก็บนะคะ ดอกมะลิก็ไม่ค่อยออกดอก ต้นไม้ ต้นอะไร ต้นหมาก ดอกกุหลาบ แวบ แวบ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณมากจ้า มาเก็บมะม่วงหาวมะนาวโห่กินไหมคะ หวานชื่นใจมากค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีจ้า มะม่วงหาวมะนาวโห่หิ้ว อุ๊ย อุ๊ย